สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อันนี้แอดก็มีสูตรมานำเสนอกับเพื่อนๆนะคะ เป็นเลขวิ่งบนนะคะของรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสถิติกันนะคะว่า สูตรนี้น่าสนใจไหมนะคะ นะคะ แอดก็จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆเป็นแนวทางกันนะคะ ก็ถ้าชอบ ก็ลองตามดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านกันไปนะคะ แอดจะใช้ในสูตรคำนวณนะคะ 831567 นะคะ ใช้เลขท้ายครั้งที่ 1 ก็คือ 562 นะคะ เลขท้ายครั้งที่ 2 ก็คือ 582 นะคะ ตามด้วยบวก 5 นะคะ โทษทีนะคะแมงวันแมงหวี่มันเยอะนะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ หลักหมื่น เลขท้ายครั้งที่ 1 หลักหน่วยก็คือ 2 นะคะ เลขท้ายครั้งที่ 2 หลักร้อยก็คือ 5 นะคะ และหลักหน่วยคือ 2 นะคะ ตามด้วยบวก 5 คงที่นะคะ เราจะมาบวกเลขกันนะคะ แล้วจะได้เป็นตัวเลข ในชุดนะคะ เลข 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ ในชุดนะคะ8บวก3เท่ากับ 11 นะคะ11บวก2เท่ากับ 13 นะคะ13บวก5เท่ากับ 18 นะคะ18บวก2เท่ากับ 20 นะคะ20บวก5เท่ากับ 25 นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ 5 นะคะ 5 นับเพิ่มแต้มเป็น 6 นะคะ6บวก1คงที่จะได้เป็น 7 นะคะ เราก็จะได้เลขมีทั้งหมด 5 6 7 นะคะ ดูตามกันไปเรื่อยๆนะคะ 5 6 7 นะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ ออกที่ 9 6 7 นะคะ ใช่ไหมคะ วันที่ 16 นะคะ ออกกันที่ 9 6 7 นะคะ 3 ตัวบนนะคะ เราก็มาถูกกันในชุด 6 นะคะ ก็คือ 6 และ 7 นะคะ เราก็ถูกกันไป1งวดนะคะ เรามาดูงวดต่อมากันเลยนะคะ516967นะคะ เลขท้ายครั้งที่1นะคะ625เลขท้ายครั้งที่2นะคะ565ตามด้วยบวก4คงที่บวก5คงที่นะคะ หลักแสนหลักหมื่นก็คือ5กับ1นะคะ ท้ายหน่วยนะคะครั้งที่1ก็คือ5ท้ายร้อย ก็คือ5นะคะครั้งที่2และหน่วยก็คือ5นะคะ และบวก5คงที่นะคะ เราก็จะบวกกันเลยนะคะ5บวก6 5บวก1เท่ากับ6นะคะ บวก5เป็น11นะคะ เอาง่ายๆนะคะ10 20 26นะคะ เราจะได้เลข6นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1ก็คือ7นะคะบวกอีก1คงที่นะคะ7บวกกับ1คงที่จะได้เป็น8นะคะ เราก็จะดูในเลขของเรานะคะมี6 7 8มา1ตัวนะคะ มาเข้าที่ชุด8นะคะ1ชุดนะคะ ต่อมานะคะ3 4 7 2 5 8นะคะ เราจะใช้เหมือนเดิมนะคะก็คือ095นะคะ แอดเขียนที่3กับ4เพื่อให้มันดูง่ายๆนะคะ ท้าย ครั้งที่1นะคะ หน่วยนะคะท้ายครั้งที่2ก็คือ100ก็คือ3หน่วยก็คือ7และบวก5คงที่นะคะ3บวก4เท่ากับ7นะคะ7บวก4ได้11นะคะ11บวก3ได้4นะคะ ได้14นะคะ14บวก7ได้17นะคะ17บวก5ได้ เดี๋ยวนะคะ17บวกกับ5นะคะ นะคะเดี๋ยวเริ่มบวกใหม่นะคะ3บวก4เท่ากับ7นะคะ7บวก4เท่ากับ11นะคะ11บวก3เท่ากับ14นะคะ14บวก7เท่ากับ21 21บวก5เท่ากับ26นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1คือ7นะคะ7บวก1เท่ากับ8นะคะ คราวนี้เราก็มาดูผลนะคะออกกันที่286เราถูกในชุด6กับ8นะคะ นี่ก็จะเป็นแนวทางในชุด เลขวิ่งนะคะ บนนะคะ ก็ บางทีจะมาคู่ก็มีนะคะเพื่อนๆบางทีก็มาในชุดคู่มาในชุดเดี่ยวมาในชุดคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในงวดวันที่1สิงหากันเลยนะคะ873นะคะ มันก็จะเป็นแนวทางกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ8บวก7บวก2บวก4บวก4บวก5นะคะ แอดจะเอาแอดไม่ไล่แล้วนะคะเพราะแอดไล่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆคงจะรู้ที่มากันแล้วนะคะว่ามาจากตรงไหนนะคะ8บวก7นะคะ เท่ากับ15นะคะ15บวก2เท่ากับ17นะคะ17บวก4 21นะคะ21บวก4เป็น25นะคะ25บวก5ได้30นะคะ เราก็จะใช้ตัวทดหลังก็คือ0นับเพิ่มแต้มก็เป็น1นะคะ1บวก1เท่ากับ2นะคะ ในงวด1สิงหานะคะก็ออกกันที่391เราก็ถูกแค่1ตัวนะคะก็คือเลข1นะคะ ส่วนเลข2นี่เฉียดไปนิดนึงนะคะ นี่ก็ถูกกันไปอีก1งวดนะคะ ก็จะมี012นะคะในชุด1สิงหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดใน1วันที่16สิงหากันเลยนะคะ ที่แอดจะคำนวณนะคะ เราก็จะใช้ในการคำนวณนะคะก็คือหลักแสนหลักหมื่น ท้ายครั้งที่1หลักหน่วย ท้ายครั้งที่2หลักร้อยและหลักหน่วยตามด้วยบวก5คงที่นะคะ เราจะถอดกันเลยนะคะ5บวก6เท่ากับ11นะคะ11บวก8เท่ากับ19นะคะ19บวก8 27นะคะ27บวก9นะคะ36นะคะ36บวก5นะคะ เท่ากับ41นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ1นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2นะคะ2บวก1นะคะ จะได้เท่ากับ3นะคะ นี่ก็จะเป็นในงวดใหม่ของวันที่16สิงหานะคะ สูตรบนนะคะชุดบนวิ่งบนนะคะ จะมี1 2 3มา1ตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นแนวทางนะคะให้เพื่อนๆเอาไปเปรียบ กับชุดได้นะคะ อย่างสมมติ ในชุดนะคะ อย่างในชุดนะคะ1 2 3นะคะในงวดนี้ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะนี่ก็เป็นสูตรทดลองนะคะกับ หวยรัฐบาลนะคะเลขวิ่งบนรัฐบาลนะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ ในสถิติที่เราทำกันไปนะคะ ก็จะมีการเข้าคู่ เข้าเดี่ยวเข้าคู่แล้วก็เดี่ยวนะคะมาในชุดนี้นะคะแอดก็คิดว่า มันก็พอเป็นแนวทางได้นะคะ อย่างเก่งก็จะมีเลขในดวงใจของเรา1ตัวในนี้นะคะ เลขในดวงใจนะคะก็จะมี1มี2มี3นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมา บอกกันใกล้ๆวันนะคะว่าแอดชอบในแนวไหนนะคะในเลข1 2 3นะคะ แอดก็จะมาหา คู่มาให้กับชุดนะคะ อีก1ชุด มาในจับชุดกันเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอใกล้ๆวันนะคะ แอดจะเอาชุดวิ่งอีก1ตัวนะคะ วิ่งบนอีก1ตัวนะคะเพื่อเอามาเทียบกับวิ่งบนชุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้รู้กันนะคะเราจะได้ฟันธงกันว่า ชุดไหนที่เราควรจะ เล่นนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางไปก่อนนะคะเพื่อนๆให้สูตรนี้มันดูเดินก่อนนะคะเพราะมันเข้ามา1 2 3 4 4งวดเองนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ